เหรอ
ไม่ไงเอ็มหมายถึงเอ็มอัปเดตกับมาไงเอ็มก็สงสัยไงเห็นมันแบบไม่ค่อยตอบ
สงสัยก็เห็นเขาเดินอยู่เขาอยู
ใช่เห็นเขาเดินอยู่ไงก็เลย
่
ก็ใช่
ถาม
เออเขา
ก็ใช่ไงอยู่
แต่อิงบอ
อยู่
เขาอยู่ทุกวันนะ
กว่าพ่อไม่ได้อยู่
เขาหมายความว่าตอนนี้เขาไม่อยู่หรือเปล่า
เออ ไม่แม็กถามว่าอันไหนอะคือห้องพ่ออิงมันเหมือนแบบไม่มี
อ๋อ
เออ เหมือนแบบ
เขาคงจะ
แต่
อาจจะแบบ
นอน
ก็เห็นพ่ออิงอะขับ
เป็นความลับ
โซฟา
รถกลับอยู่นะ
เอาเหรอ
ตอนใช่ตอนที่เขาไปโรงพยาบาลที่เอ็มไปตรวจหัวใจอะไรเอ็มก็เห็นพ่ออิงกำลังขับรถออกจากบ้าน
เขาเอารถให้นั่นมั้ง เอา
แบ่งใช้กับพี่เอ
เออเขาคงจะเอา
อ๋อก็นึกว่าพี่เอขาย Pop Mart พี่เอคือรับซ่อม Pop Mart อะไรวะงงคนที่มันรักก็คือรักจริงๆเนาะซ่อมซ่อมอะไรอะทิ้งสิแม่
อืม
ซ่อมอะไร
ซ่อมตุ๊กตุ่นตัวใหญ่ๆที่เป็นแบบ
อืม
สมมติหมีตัวหนึ่ง100,000เนี่ยเขาก็ส่งมาซ่อมกับพี่เอเขารับซ่อมอยู่
ภาษาเดียวกับไอ้นั่นหรือเปล่า ไอ้เปรมเปรมมันก็ทำพวกตัวตุ๊กตุ่นพวกอะไร
แต่รายได้ดีนะ เห็นรถมาส่งอยู่
เมียมาทำอยู่ไงที่เมียมันทำตัวตุ๊กตา ที่สวมใส่คนน่ะ
อืม
อร่อย
แล้วทำไมเอกับพี่สายเขาเอพี่เอไม่ใช่พี่สายเอกับทรายเขาย้ายพี่เอกับทรายเขาย้ายมาอยู่บ้านนี้เนาะ
ดอลล่าร์หมดนี้
เออนั่นดิ
แล้วบ้านหลังนั้นนะ แล้วแมวอะ
บ้านใครอ่ะ
บ้านทราย ที่นู่นอะบ้านทราย
เออแล้วแมวอะ
ก็นั่นน่ะดิก็เลยสงสัยแมวไม่น่าจะมาด้วยปะเยอะขนาดนั้นอะแล้วใครเลี้ยงอะ
เออเยอะมากอืม พ่อแม่เขาเปล่า
หรือว่าพ่อแม่ทรายกลับมาแล้ว
เออใช่ที่เธอบอกเป็นบ้านพ่อแม่
อืม
เนี่ย
ของทราย
ใช่บ้าน
เห็นไหม
ใช่ไหม
พ่อแม่ของทราย
เนี่ยอะไรหยดเหมียวเห็นปะ
ใช่ไงก็ที่เอ็มบอกหมาเนี่ยอันเนี้ย
ขนม
มันเป็นเหมือนแบบแนวนี้เหมือนหมาฝรั่งใคร
มันไม่ใช่หรอกไม่ใช่ฝรั่ง
เออมา happy birthday พี่ดอลล่าไหม
เออมา happy birthday พี่ดอลล่าไหมเนี่ย happy
ลงเฟซแล้วไม่ว่าอะไรเลยลงเลย
ใครเนี่ย
น้อง น้องแฮปปี้
น้องลูกเสือ
happy ดีแท็ก
ถ่ายรูปแล้วย่า
อืม
ดี ที่ไหน
ไปไหนแล้วอะ มาดอลล่าถ่ายรูปวางโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไปเลย
เออส่งเพื่อน เออเขาไม่ชอบ
โหย
หนูมาใกล้ๆเค้กครับ
คราวนี้นะถ้าโทรศัพท์พังนะบอกเลยขอยากแล้วนะ ถ้าทำตัวแบบเนี้ย
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไอ้ดอลลาร์น่าเกลียด
อุ้ย เลอะไปแล้วนะ
น่าเกลียด
อ่ะ เอาหน้าขึ้นมาดีๆทำรอ
ทำเอามือนั่นดี
เอาถัง KFC มาใกล้ๆด้วย
ๆ
เออเออได้เลยได้เลยได้เลยหนึ่งสองสาม
ยกสองนิ้ว
ชูสองนิ้วด้วย
อู้ทำเลยทำหน้าทำตาเดี๋ยวกูว่าเค้กเละเดี๋ยวเละ
ทำหน้าหล่อๆทำหน้าหล่อๆดี
ทำหน้าดี
เอาฟันเข้าไป
ๆหุบฟัน
ๆไม่ต้องยิ้ม
นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งเลย
นั่งตัวตรง
ไม่ได้ happy สไตล์นะเอออ่ะ
ไม่ต้องเอียง
โอเค
ไม่ชอบเล่น
น่ากลัวมาก
โอเค
เออ
น่ากลัวมาก
ถ่ายออกมาน่าเกลียด
ไม่ให้ย่าเขารักให้หลงเลยหล่อๆส
เนี่ยเห็นไหมอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ยเฉยๆอย่าง
ทำ
ิ
เงี้ยหล่อนะ
ดีๆเออทำด
เฉยๆอย่างเงี้ย
ีๆโพสดีๆที่ครูเขาสอนให้โพสยังไงลูก
นั่งหลังตรงนั่งหลัง
หล่อ
เออนั่ง
ตรงๆหน่อยหน้ายังไงก็ได้เออ
ๆเออเออ เออ
เอาหัวตรงๆอย่าปัญญาอ่อนเฮ้ยหุบปาก
ยิ้มดีๆเออ
ยิ้มอมยิ้ม
อมยิ้มยิ้มแบบไม่เห็นฟัน
น่ากลัวกว่าเดิม
น่าเกลียด
บอกว่าบอกว่าหน้านี่อย่าเชิดเออ
บอกมา ดู เดี๋ยว ยิ้ม
เอออยู่เฉย
เออหนึ่งสอง ยิ้ม ยิ้มแบบ
ๆอมยิ้มแบบมุมปาก
อืม
มุมปาก เอออย่างเงี้ยน่ารัก
อ้าว
ยังมีฟันโผล่มาอีกทำ
เออน่า
น่า
ดีๆ
รักเลยเหมือนกระต่ายเลย
เกลียดหุบฟันลูกเออหุบฟันเวลายิ้มหุบฟันไม่เห็นฟันยิ้มไม่เห็นฟัน
ยิ้มเออนั่นแหละถูกต้องเก่งมากนี่แหละ
นิ่งๆอย่าสั่น
ได้ละรูปที่ดีที่สุด
คือ ใช่
เวลาถ่ายที่โรงเรียนนะที่ครูถ่ายให้ทำไมดีดี ฮะ
อืม
ไปดัดฟันเถอะลูก
อืม
อ้าวโตมานั่นอยู่แล้ว
เดี๋ยวต้องดัดก่อน
เอามีการทุ
ไปใส่เด็กจัดฟันเหมือนเอ็มเนี่ย
เอา
เคาะเข้าไปด้วย
เอาไปเรียกเจ็กเหรอ
เจ๊กเป่าเค้กดอลล่าเร็ว
ปี
ให้พี่มายเป่าด้วยเหรอ
เออ
อ่า
เดี๋ยวเรียกเพื่อนในเกม Roblox ก่อน
อืม
ดิวอ่ะ
ส่งเพื่อนลงมา
อ๋อต้องรอไหม ได้ดิวมาด้วยเจก